และวันนี้นะครับ ULKA ได้กลับมาส่งเครื่องที่ maintenance ให้กับทางร้าน NATSU Curry Express และร้าน Thyme's Table ที่ใช้เครื่องชงกาแฟของเรามานานถึง สี่ ปีด้วยกัน
ก็เป็นเรื่องของคุณภาพค่ะแล้วการใช้งานที่มันง่าย แล้วก็การบริการหลังการขายค่ะ ที่เวลาเครื่องมีปัญหาก็สามารถแบบโทรเรียกมาได้เลย
อ๋อ
ก็ใช้งานใช้งานสะดวกค่ะ แล้วก็ไม่ค่อยมีปัญหาอะไรเท่าไหร่ค่ะ
อ๋อโอเคครับ
และเรานะครับได้เดินทางมาที่ถนนบำรุงเมือง เพื่อมาส่งเครื่องชงกาแฟรุ่น เอ็ม ร้อย ให้กับลูกค้า โดยที่ร้านนะครับจะเปิดเป็นร้านกาแฟและร้านอาหารญี่ปุ่น เดี๋ยวเราไปคุยกับทางร้านกันดีกว่าครับว่าที่ผ่านมาใช้งานเครื่องเป็นยังไงบ้าง
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวแนะแนะนำตัวก่อนได้ไหมครับโอเคครับก็
ได้ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ เป็นพนักงานของร้าน Timetable นะคะ แล้วก็ร้าน Natsu Curry ค่ะ
อ่าในส่วนของตัวร้านนะครับอันนี้ร้านเปิดมากี่ปีแล้วนะครับ
ร้านเปิดมาประมาณ สี่ ปีแล้วค่ะ
อ๋อร้านของที่นี่นะครับขายอะไรบ้างอะครับ
ที่นี่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นอาหารโฮมเมดค่ะ มีเป็นอาหารญี่ปุ่น แล้วก็มีเป็นพวกพาสต้าค่ะ มีแกงกะหรี่ มีราเมงค่ะ แล้วก็มีผัดกะเพราด้วยค่ะ แล้วก็มีอาหารทานเล่นค่ะ เป็นของทอด เป็นโคเก้ มีของหวานด้วยค่ะ เป็นของโฮมเมด ก็จะเป็นไอติมโฮมเมดแล้วก็พุดดิ้งค่ะ
อ๋อ
ซึ่งทุกอย่างเนี่ยจะเป็นที่ร้านเราทำในครัวหมดเลยค่ะ ใช่
อ๋อก็คือทำอยู่ที่นี่เลยใช่ไหมครับทำเองเลย
ใช่ค่ะจะ ไม่ใช่ของแปรรูปค่ะ
อ๋อโอเคครับ พี่จะใช้เป็นของตัวเครื่องชงกาแฟของที่ร้าน ULKA ใช่ไหมครับก็เลยอยากสอบถามว่าทำไมถึงตัดสินใจที่จะซื้อเครื่องชงกาแฟกับของทาง ULKA นะครับ
ค่ะ ก็เป็นเรื่องของคุณภาพค่ะ แล้วการใช้งานที่มันง่าย แล้วก็การบริการหลังการขายค่ะ ที่เวลาเครื่องมีปัญหาก็สามารถแบบโทรเรียกมาได้เลย
โอเคครับการใช้งานของตัวเครื่องนะครับของอ่าเป็นเป็นยังไงบ้างอะครับอันนี้
ค่ะ ก็ใช้งานใช้งานสะดวกค่ะ แล้วก็ไม่ค่อยมีปัญหาอะไรเท่าไหร่ค่ะ
อ๋อ โอเคครับ ให้พี่ฝากร้านหน่อยนะครับ
ร้าน Natsu Curry นะคะ แล้วก็ร้าน Timetable นะคะ จะอยู่ข้างๆกันเป็นร้านเดียวกันค่ะ
อ๋อ
คุณลูกค้าสามารถเลือกทานได้เลยค่ะ ทางอ่า Natsu Curry นะคะ ก็จะเป็นบรรยากาศแบบง่ายๆนะคะ เป็น express นะคะ แบบเร็วๆค่ะ
อ๋อ
แต่ที่นี่ก็จะเป็นคาเฟ่นะคะ สามารถมานั่งทำงานได้นะคะ บรรยากาศดีเพลงเพราะค่ะ แล้วก็ใครที่ผ่านมาแถวบำรุงเมืองนะคะ ร้านเราจะอยู่ใกล้ๆกับถนนบำรุงเมืองนะคะ ที่ใกล้ๆกับโรงพยาบาลธนบุรีนะคะ ถ้าผ่านมาก็แวะมาได้ค่ะ รับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ มีทั้งอาหารคาวอาหารหวานนะคะ
ครับ
จบครบจบในที่เดียว
<chuckles>
และสุดท้ายนี้ก็ต้องขอขอบคุณร้าน NATSU Curry Express และร้าน Thyme's Table ที่ไว้ใจในสินค้าของ ULKA มากๆนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ